คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านะคะหนุ่มหล่อคนนี้ออกมาไลฟ์สดทีไรเนี่ยโซเชียลสะเทือนเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเรา FC แฟนคลับ FC ขาหื่นอะค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆ ครั้งที่หนุ่มนิกกี้ออกมาไลฟ์สดทีไรแฟนคลับค่ะต่างพากันตั้งหน้าตั้งตารอนะคะเพื่อที่จะกดเข้าไปดูกันอย่างเยอะแยะมากมายเพราะว่าก็เป็นที่รู้กันดีนะคะทุกๆ ครั้งเองที่หนุ่มนิกกี้เนี่ยคุณผู้ชมออกมาไลฟ์สดนะคะส่วนมากค่ะก็จะมีการไลฟ์สดพูดคุยกับหวานใจอย่างสาวเปียโนคุณผู้ชมเพราะนี่แหละเนาะเราก็เป็นที่รู้กันดีว่าหนุ่มนิกกี้ตอนนี้กำลังคุยอยู่กับสาวเปียโนนั่นเองค่ะแต่ว่าล่าสุดนี้เลยก็คือว่าหนุ่มนิกกี้ของเราไม่ได้ไลฟ์สดกับสาวเปียโนนะคะแต่ว่าเป็นการไลฟ์สดกับน้องสาวคนสนิทค่ะไม่ว่าจะเป็นสาวจีนวยหรือว่าสาวพลอยนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดเนี่ยทางด้านสาวๆนะคะก็บอกให้พี่นิกกี้เนี่ยกัดนิ้วตัวเองคุณผู้ชมด้านพี่นิกกี้นะคะก็บอกว่าเปียโนเข้ามาดูอยู่จะให้พี่กัดนิ้วเหรอด้านของสาวจีนวยนะคะน้องสาวคนสนิทก็แซวกลับไปค่ะบอกว่าพี่นิกกี้ก็โชว์ศักยภาพให้เขาเห็นหน่อยว่าพี่นิกกี้กัดนิ้วได้นะทีนี้คุณผู้ชมด้านหนุ่มนิกกี้ของเราเนี่ยเลยบอกนะคะว่าได้เพราะน้องๆทุกคนคือน้องแท้ๆของพี่อยู่แล้วคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
โอ้
พี่นิกกี้กัดนิ้ว
ไม่ เปียโนเข้ามาดูอยู่ดิจะให้พี่กัดนิ้วเหรอ
เออกัดนิ้วเลยนิกกี้ต้องทำกัดนิ้ว
ไม่เพราะว่า
พี่นิกกี้ต้องโชว์ศักยภาพให้เขาเห็นหน่อยว่าพี่นิกกี้สามารถกัดนิ้วได้นะ
ใช
ได้แต่ว่าโอเคเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยคือน้องแท้ๆอยู่แล้ว
่
แก๊งเนี้ย น้องแท้ๆกัดยังไงนะน้อง
อืม แต่ยังไงนะ
ยิ้ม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  แล้วก็เนี่ยกัดนิ้วนิดนึงกัดนิดนึง
แล้วก็
เนี่ย
เฮ้ย ยังไงนะคือต้องยิ้มก่อนเหรอ
ใช่ต้องยิ้ม ต้องยิ้มก่อนเดี๋ยวมันจะแปลกต้องยิ้มก่อนแล้วก็
ยิ้มก่อน
มันแปลกตั้งแต่ฉันเริ่มกัดแล้วพลอย
ยิ้ม
ไม่มันแปลกอะตอนเริ่มยิ้มแล้วไงประเด็นอะ
พี่นิกกี้เร็วนี่
เนี่ย
เออนี่นี่
เอ้ย ยิ้มกว้างเวอร์
นี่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 
ทำไมมันไม่เห็นน่ารักเหมือนพลอยอะ
ทำไมฉันทำแล้วเหมือนผีวะ
ทำไมมันไม่น่าเหมือนพลอยอะไม่ยอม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 
พลอยพี่ทำแล้วพี่เหม็นปากตัวเองอะ เหม็นปากตัวเองมากเลยเนี่ยตอนนี้
พี่ก็ไปแปรงฟันก่อนสิ
โอ้ยตายแล้ว
แม้คุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าเมื่อสาวเปียโนเข้ามาดูไลฟ์สดทำเอาหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราถึงกับเสียทรงนะคะเสียอาการกลางไลฟ์กันไปเลยสิคะงานนี้ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับเองคุณผู้ชมคะต่างก็พากันนะคะเข้ามาคอมเมนต์แซวเยอะแยะมากมายค่ะทั้งบอกนะคะว่าหาเรื่องให้หนูจ๋ากลับเร็วๆห่างไม่ได้เลยสุดจริงลูกพี่น้องแท้ๆก็มาถูกใจพี่เขาละแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่บอกว่ากลัวสักขนาดนั้นเห็นอนาคตแล้วโอ้โหคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านะคะงานนี้เนี่ย FC ขาหื่นค่ะต่างก็พากันเข้ามาแซวหนุ่มนิกกี้เยอะแยะมากมายจริงๆสำหรับช็อตที่หนุ่มนิกกี้เอ่ยปากนะคะ บอกว่าเปียโนเข้ามาดูนะจะให้พี่กัดนิ้วโชว์เหรอ โอ้โห บอกเลยว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่น่ารักเอามากๆจริงๆ ก็คือเกิดอาการกลัวสาวเปียโนซะงั้นแล้วค่ะหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราอ่ะคุณผู้ชมค่ะ